ธีการรักษาเบาหวาน แต่ว่าก่อนจะรู้ว่าเราเป็นเบาหวาน เราต้องรู้ว่าน้ำตาลในเลือดของเราต้องสูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และมีน้ำตาลสะสมสูงกว่า หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ่ายเบาหลายเทื่อกลางคืนเนาะ คอแห้งปากแห้งน้ำหนักลดลงเนาะ แล้วก็ถ่ายลีบ ขาลีบ แต่มีพุง และอาการแทรกซ้อนอาจจะเฮ็ดให้มีการตาฟาง มีการผิวหนังคันคาย และมีอาการมึนชาตามปลายมือปลายเท้า เบาหวานนี่มีสองประเภท ประเภทที่ว่าขาดอินซูลินมาแต่กำเนิด นับแต่มื้อเกิดจนฮอด อ่า ประมาณอายุวัยหนุ่ม ประเภทนี้แม่นประเภทจ่อย และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบหาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่นเบาหวานมาจาก เอิ้นว่าพฤติกรรมเราเอง วิถีชีวิตการใช้ของเราเอง ที่กินโดยบ่ได้คำนึง กินอาหารหวานมันธาตุแป้งต่างๆ หมายว่าอาหารที่บ่มีวิตามินหยัง โดยเฉพาะมีแต่ไขมันกับธาตุแป้งของปิ้งย่างต่างๆ แต่เราอยากหายขาดเราต้องเฮ็ดแนวใด หนึ่ง เราต้องได้ใช้การออกกำลังกายเนาะ ปกติอาทิตย์หนึ่งให้ได้ห้ามื้อ มื้อหนึ่งสามสิบนาที เพื่อเฮ็ดให้กล้ามชิ้นมีการ และก็อวัยวะต่างๆมีการเคลื่อนไหวเพื่อลดไขมันเนาะ อันที่สอง เฮ็ดแนวใด อาหารการกินต้องคุ้มเนาะ คุ้มหมายความว่าคุ้มประเภทธาตุแป้ง ไขมันต่างๆ ธาตุหวานต่างๆ พวกคาร์โบไฮเดรต อันที่สาม เอิ้นว่าการนอนพักผ่อนให้ได้ ถ้าเป็นเบาหวานแล้วการนอนพักผ่อนบ่ได้ เพราะว่าเที่ยวเบากลางคืน ตัวนี้แม่นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้อวัยวะ โดยเฉพาะม้าม เฮ็ดให้เฮ็ดเวียกบ่ได้ อ่า ปรับความสมดุลบ่ได้ เพราะว่ามีการต้านต่ออินซูลินเนาะ ฉะนั้นเราจะมีวิธีอีกอันหนึ่งแม่นเราใช้ Pollitin เข้ามา เพื่อเขาเอิ้นว่าแพทย์ทางเลือก ใช้บำบัดเนาะ บำบัดบ่อนว่าเอาธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ ในนั้น Pollitin ทุกการที่ว่ามีไขมันจะมีทุกการอักเสบ ฉะนั้นการเราใช้ Pollitin เพื่อแก้ปัญหาการอักเสบ ให้โพลีแท็บเพื่อเฮ็ดให้คนเจ็บมีความเอิ้นว่าแข็งแรงมีความทนบ่เมื่อยง่าย เบตากูแกน เบตากูแกนจะช่วยปรับระบบระบบอินซูลิน เพื่อเฮ็ดให้ปรับความสมดุลของธาตุน้ำตาลในเลือด แล้วก็สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย อันนี้แม่นวิธีที่ว่าการรักษาเบาหวาน อ่า จะได้รับหมากผล